เป็กกี้ศรีธัญญาปุ้ยพรรณทิภาแนะเบียร์เดอะวอยซ์แจงดราม่าคืนปาร์ตี้คริสต์มาสพร้อมลั่นแรง ใจเบียร์ได้แต่ศีลธรรมไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นเรื่อง Talk of the Town แบบข้ามปีกันเลยทีเดียว สำหรับดราม่าของเบียร์ ภัสรนันท์หรือเบียร์เดอะวอยซ์ที่ก่อนหน้านี้ได้มีเพจดังออกมาแฉว่านักร้องสาวอดีตเดอะวอยซ์ แอบแซบกับแฟนคนอื่นในคืนปาร์ตี้คริสต์มาสขณะที่แฟนอีกฝ่ายก็กำลังนอนอยู่ในห้อง จนกลายเป็นกระแสที่ชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จนกระทั่งเบียร์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงความจริงแบบละเอียดยิบ โดยเจ้าตัวได้ยอมรับว่าฝ่ายชายเข้ามาจูบจริง แต่ไม่ได้มีอะไรเกินเลยมากกว่านั้นและตนเองได้ขอโทษแอนนี่คู่กรณีเรียบร้อยแล้ว และยืนยันไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับฝ่ายชายแต่เป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้น เป็กกี้ปุ้ยพรรณนิภาแนะเบียร์แจงดราม่าซึ่งก่อนหน้าที่เบียร์เดอะวอยซ์จะได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงข้อเท็จจริงของฝั่งตนเองทางด้านเป็กกี้ ศรีธัญญาปุ้ยพรรณทิภาและพจน์อานนท์ซึ่งรับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการทัวร์มาลง ก็ได้อ่านข่าวดราม่าของเบียร์ซึ่งเป็นข่าวเกี่ยวกับการชี้แจงไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในคืนวันปาร์ตี้คริสต์มาสและประเด็นที่ทางด้านเพจเจ้าคุณพระโรสเพนีวงศ์วชิรภักดิ์ได้ออกมาปล่อยคลิปเสียง หลังจากที่ได้ทั้งสามคนได้อ่านข่าวดังกล่าวทางด้านเป็กกี้ศรีธัญญาและปุ้ยพรรณทิภา ก็ได้คุยเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าปุ้ยพรรณทิภาจริงๆปุ้ยว่าเบียร์ต้องชัดเจนกว่านี้นะ เป็กกี้ใจเบียร์มันได้แต่ศีลธรรมเบียร์ไม่ได้นะ ปุ้ยพรรณทิภาเบียร์ต้องชัดเจนกว่านี้ว่าถ้าเราไม่ผิด เราออกมายืนหยัดว่าอะไรถูกต้องอะไรถูกต้องอะไรไม่จริงอย่าออกมาแล้วเหมือนไม่ได้อธิบายตัวเอง มันจะยิ่งทำให้แย่เป็กกี้จริงๆแล้วเบียร์เป็นคนน่ารักมากเลย